สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่องพิกัดภูมิศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พิกัดภูมิศาสตร์ การเข้าใจระบบพิกัดภูมิศาสตร์ พิกัดภูมิศาสตร์ หมายถึงระบบบอกตำแหน่งบนพื้นผิวโลก โดยใช้จุดตัดของละติจูดและลองจิจูด ในการบอกตำแหน่งพิกัดภูมิศาสตร์ พิกัดภูมิศาสตร์ เกิดจากการใช้จุดตัดของเส้นโครงสองชุดคือ 1. ละติจูดอยู่ในแนวนอน การเรียกชื่อกำหนดเป็นองศา ลิปดา ฟิลิปดา และต้องบอกเหนือและก็ใต้เสมอ 2. ลองจิจูดอยู่ในแนวตั้ง การเรียกชื่อกำหนดเป็นองศา ลิปดา ฟิลิปดา และบอกนะคะและต้องบอกตะวันออก และตะวันตกเสมอ ละติจูดคือระยะทางที่วัดเป็นมุมไปทางเหนือและทางใต้ของเส้นศูนย์สูตร เส้นขนานละติจูดมีทั้งหมด 180 เส้น แต่ละเส้นห่างกัน 1 องศา วัดไปทางขั้วโลกเหนือได้ 90 องศา จะได้ละติจูด 90 แนว วัดไปทางขั้วโลกใต้ได้ 90 องศา จะได้ละติจูด 90 แนว เส้นขนานละติจูดที่สำคัญมี 5 เส้น 1. เส้น Tropic of Cancer นะคะคือเส้นขนานที่ 23 องศาเหนือ 2. เส้น Arctic Circle นะคะเส้นขนานที่ 66.5 องศาเหนือ เส้นศูนย์สูตรคือเส้นที่ละติจูด 0 องศา ลากเส้นกึ่งกลางของโลก แบ่งออกเป็นสองซีกก็คือซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ เส้น Antarctic Circle คือเส้นขนานที่ 66.5 องศาใต้ เส้น Tropic of Capricorn คือเส้นขนานที่ 23.5 องศาใต้ ลองจิจูด ลองจิจูดคือระยะทางที่วัดไปเป็นมุมไปทางตะวันออก และทางตะวันตกของเส้นเมริเดียนแรก แต่ละเส้นห่างกัน 1 องศา โดยเส้น 180 องศาจะทับกัน และอยู่ตรงกันข้ามกับเมริเดียน 0 องศา เส้นเมริเดียนมีทั้งหมด 360 เส้น เส้นแรกวัดไปทางตะวันออก 180 องศา 2. วัดไปทางตะวันตก 180 องศา โดยเส้นเมริเดียนมีความสำคัญในการกำหนดเวลาบนโลก เส้นเมริเดียนแรกคือเส้นเมริเดียน0 องศา ลากผ่านเมืองกรีนิชใช้กำหนดมาตรฐานสากล และใช้แบ่งโลกออกเป็นสองซีก คือซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตก เส้นวันที่สากล คือเส้นเมริเดียน 180 องศา มีหน้าที่การแบ่งวันของโลกมีลักษณะเป็นเส้นสมมติ ไม่ลากไปเส้นตรงหรือเส้นอื่นๆ แต่จะลากวกไปตามหมู่เกาะต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการกำหนดวันของประเทศต่างๆ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายเกี่ยวกับพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ตามหัวข้อนี้ได้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจย้อนไปดูคลิปวันนี้ที่ครูจันดีสอนการบ้านสำหรับนักเรียนนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือวิชาสังคมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องพิกัดหน้า 230 ถึง 233 นะคะ วันนี้ครูจันดีขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ หมั่นดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ